สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม ก็ตอนนี้ยังอยู่ใน ไอ ดี Server หนึ่งหกแปด นะครับผม ก็ยังเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้พลังดันมาได้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ก็เอ้า หายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ ละออนศูนย์สองนะครับผม ก็เป็น ไอ ดี ที่เพื่อนๆได้รับไปนะ ก็ยังเล่นอยู่นะ ก็ยังดีใจนะครับผม ที่ ที่เพื่อนๆที่ได้รับ ไอ ดี ของผมไป แล้วก็ยังเล่นอยู่ก็ ก็โอเคนะครับผม โอเค ยัง ยังเห็น ไอ ดี สงสัยเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ สงสัยยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของข่าวคราวก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ สำหรับข่าวนะ ก็จะมี รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ที่ผมแปลมานะ ก็จะเป็นการชดเชยนะครับผม เป็นเจ้ากิจกรรมฤดูร้อนนะครับผม รู้สึกว่าแต้มมันจะขาดไปนะ เขาก็จะทำการเพิ่มแต้มให้นะ เพราะตอนแรกไอ้แต้มก็คือแต้มตัวนี้นะ เป็นแต้มสะสมนะครับผม อ้าว โหลด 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 มา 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 แต้มเจ้ากระดานตัวนี้นะ ผมคุ้นๆว่าตอนแรกอ่ะ อ้าว ข้างล่างนี้เป็น อ๋อ ผมสะสมครบหนึ่งร้อยแต้มแล้ว รู้สึกเหมือนว่าเมื่อวานอ่ะ มันยังห่างจากหนึ่งร้อยแต้มพอสมควรนะ เหมือนกับว่าเล่นยังไงก็ไม่น่าจะได้ครบนะครับผม เพราะว่ากิจกรรมเหลืออีกแค่วันหน่อยๆนะ อืม เขาก็เลยทำการเพิ่มแต้มมาให้นะครับผม สิบแต้ม สงสัยเขาจะ อ่า มีสักวันหนึ่งอ่ะที่แต้มมันไม่เข้านะครับผม ต่อมานะ ออกเสียงผมหายอีกแล้ว อ๋อ ยังไม่หายสักทีนะผม โอเค ข่าวต่อมานะครับผม เป็นการ return นะของเจ้าโกเคสึร่าง Ssr บวกนะครับผม ก็จะเป็น อ่า เป็นตัวละครฝั่งปีศาจนะครับผม รู้สึกว่าจะโจม โจมตีเป็นแถวใช่ไหม มันจะไม่ได้เป็นโจมตีหมู่นะครับผม ก็จะเป็นโจมตีแบบเป็นแถวเดียวนะครับผม ก็ จะมาในวันที่ สิบสาม นะครับผม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พรุ่งนี้วันแม่นะครับผม มี มีใครพาแม่ไปเที่ยวหรือเปล่า แล้วก็วันที่ สิบสาม ก็คือวันอาทิตย์นะ ดังนั้น มันจะมา return ก็คือคืน คืนวันเสาร์นะครับผม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะ ประมาณ ไม่ประมาณแหละ ตีสามนะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ก็เจ้าโกเคสึก็จะกลับมานะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบตัวละครนี้ก็อย่าลืมดองตั๋วไปสุ่มกันนะ ส่วนสำหรับ ไอ ดี นี้ อ่า ไอตัว ไอ ดี สายฟรีผม เซิร์ฟเวอร์หนึ่งหกแปด นี้ก็คงจะข้ามนะ เพราะว่าเดือนถัดไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้า เกริวกันซุปร่าง Ssr บวกนะ ก็จะเป็นคอหลัก ก็คือเป็นคอ meta ปัจจุบันของเจ้าฝั่งปีศาจนะครับผม ซึ่งตัวดำ ตัวดำ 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 ตัวดำตอนนี้ผมมีอยู่ สิบสี่ ใบนะ <laughs> ก็เดี๋ยวโกเคสึมา return กลับมาได้อีก สามสิบหก ใบนะ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบ ใบกว่าๆนะครับผม ก็รวมๆน่าจะมี เจ้าเกริว return มาก็น่าจะมีร้อยกว่านะครับผม <laughs> หวังว่าดวงจะไม่เกลือมากนะ ถ้าทางจะไม่ครบร้อยแปดสิบแหละ แต่ว่ายังไงก็คงต้องสุ่มนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะดองไว้ก่อน แล้วก็ตัวละครต้นเดือนหน้า ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ คือจริงๆก็ไม่มีอะไรชัวร์แหละ เพราะว่าเจ้าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็นะ ตัวละครที่เข้ามามันอาจจะไม่ run ตามเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะ แต่ว่าที่เพื่อนๆคาดเดากันก็น่าจะเป็นเจ้าราชาซีฟู้ดนะ ราชาใต้ดิน เอ้ยไม่ใช่ราชาใต้ดิน ราชาทะเลลึกนะครับผม แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงว่ามันจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะสำหรับเดือนหน้านะครับผม โอเคสำหรับกิจกรรมก็ที่เข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็กิจกรรมที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือเจ้ากิจกรรมฤดูร้อนนะครับผม อันนี้เพื่อนๆสงสัยตรงไหนสอบถามได้นะ ตอนแรกผมทำคลิปตรงนี้ไว้แล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้ลงนะ เพราะว่าเสียงผมไม่ไหวซะก่อน ผมก็เลยไม่ได้ทำการเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ก็หลักๆก็คือว่าไอ้เจ้ากิจกรรมเนี่ย คือเราจะต้องพาคิงไปจนถึงเส้นชัยนะ ก็คือต้องเคลียร์ทุกๆด่าน แล้วก็พาคิงไปให้ได้แบบโดยที่เลือดเต็มนะครับผม คือ trick หลักๆของผมนะ ก็คือจะใช้ทีม เดี๋ยวผมพาพาไปดูกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผมกดรีได้นะ เอาโหลดโหลดอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมรีก่อน หลังจากผ่านมาผมก็ไม่ได้ตีเลยนะ นี่ผมผ่านมาได้อันดับที่สองอยู่นะครับผม หวังว่าไม่มีใครเตะผมลงนะ เพราะอันดับที่หนึ่งถึงสองนี่ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผม ก็สำหรับทีมผมก็ประมาณนี้นะครับผม คือผมจะใช้เจ้า Dark Shine นะ เป็นตัวแชร์ damage ที่คิงได้รับนะครับผม แล้วก็ใช้แทงท็อปนะครับผมสร้างโล่ จริงๆ Dark Shine อ่ะ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ อาจจะเป็นเจ้าโบลอสร่าง Ssr บวกหรือโกเคสึ Ssr บวก อะไรพวกนี้ก็ได้นะ เพื่อเพื่อมาแชร์ damage นะครับผมที่ที่คิงได้รับนะ ส่วน Dark Shine มันก็จะดีตรงที่ว่าลดมันจะลด ulti ฝั่งตรงข้ามด้วยครึ่งหนึ่งนะ แต่ผมก็ไม่รู้เจ้ากิจกรรมมันลดให้เราหรือเปล่านะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเอามาเสริมก็คือเอามาสร้างโล่นะสำหรับในการจัด formation เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี core นะครับผม ก็คือจัดยังไงก็ได้ มันจะมีลูกไฟมาให้เราทั้งหมด อ่าหกลูก เราจะใช้ ulti ได้รอบละสาม turn ละสามครั้งนะครับผม ดังนั้นอ่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหกแปดใช่ไหมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้เก่ามาก ดังนั้นตัวละครผมก็จะมีจำกัดนะครับผม มีปู่บอม แต่ปู่บอมไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าปู่บอมมันเป็น core ดังนั้นผมก็ไม่เอา core ลง ผมก็จะใช้เจ้า อ่า skill passive นะ อย่างตัวนี้ แล้วก็ตัว อ่าสไมแมนนะครับผมสไมแมนก็จะมี skill passive ในการถ้ามันได้รับ การ heal ใช่ไหมมันก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ heal heal ไอตัวละครข้างหน้าด้วย เท่าที่ผม test ดูนะ รู้สึกมันจะติดแทบตลอดเลย ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ผมก็ไม่ชัวร์นะ หรือว่าผมดวงดีก็ไม่รู้ ก็อ่ะประมาณนี้นะครับผม ผมมองว่าตัวละครสองตัวนี้เพื่อนๆน่าจะมีกันบ้างแหละ <laughs> คือถ้ายิ่งเซิร์ฟใหม่ๆนี่ ผมมองว่าสุ่มยังไงพวกตัวเหลืองตัวแดงก็น่าจะโผล่มาบ้างนะ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับทีมผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้เลย คือเจ้าด็อกเตอร์จีนัสนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นตัวละคร heal นะ คือถ้าเพื่อนๆอาจจะมีตัวอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นฮิวหมู่ เป็นเกียโร หรือว่าบางคนที่ที่บอกว่าใช้เจ้า อ่าจักรพรรดิเด็ก แต่แต่อย่างว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวละครเยอะขนาดนั้นก็คงจัดยังไงก็ได้แหละ แต่คราวนี้ ไอ้ formation ผมก็จะเป็นพวกตัวละครที่หาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าผมก็มีตัวละครอยู่เท่านี้แหละ <laughs> ก็ผมจะบอกแค่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี อ่า หน้าที่ของแต่ละตัวละกัน ครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองประยุกต์เอาไปดูนะครับผม โอเค ก็ตัวแรกนะ เอามาแชร์ damage นะ ตัวที่สองเนี่ย เอามาช่วยสร้างโล่นะครับผม แล้วก็ตัวที่สามนี่ก็คือเอามา heal นะ ส่วนตัวที่สี่นี่ก็คือเอามาแชร์ damage ด้วยเหมือนกัน หรือว่าเอามา heal ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆมีตัวละครอะไรอะไรนะครับผม บางทีผมก็ใช้ยุงนะ แต่ตอนนั้นยุงดูแล้วมันไม่ค่อย work มัน heal ไม่ค่อยแรงนะ ผมก็เลยใช้เจ้า อ่า เจ้าสมายแมนนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นตัว damage หมู่นะจำเป็นที่ต้องมีนะ เพราะว่า เราจะเอามาใช้เป็นตัวเคลียร์ด่านเป็นหลักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะ อ่ะผมใช้ทีมแบบนี้แล้วมันเคลียร์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผม อ่ะ ไปกันเลย เฮ้ยจริงๆความเร็ว อ่า ผมไม่ได้เรียงของความเร็วนะครับผม จริงๆเจ้าปูปุกิอาจจะต้อง อ่าโจมตีหลังสุดนะครับผม คือเพื่อให้เจ้าตัวละครอื่นๆอย่างดาร์กชายอ่ะเปิด ulti ก่อนเพื่อทำการแชร์ damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะ แล้วก็แทงด็อกเปิดโล่นะครับผม แล้วก็ ให้ไอตัวด็อกเตอร์จินัทฮิวอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าพอดีว่า ผมผ่านไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ อ่าทำการเรียงความเร็วแล้วก็เรียงของใหม่นะครับผม คราวนี้ไอตัวฟูบุกิผมใส่เซต speed ไว้หมดเลย <laughs> มันก็เลยได้เปิดก่อนนะ โอเค มาตรงนี้ตรงนี้ key หลักๆนะครับผม ไอ้ไอ้สองด่านแรกไม่มีอะไร ไอ้ด่านที่สามสี่ห้านี่สิ มันจะสำคัญตรงที่ว่า ตัวละครอ่ะ ไอ้ตัวโบลอส ถ้าเราทำ damage มันรุนแรง มันจะระเบิด มันจะระเบิดเลยล่ะ <laughs> ระเบิดเสร็จตัวละครเราก็จะตายนะครับผม ก็อาจจะไม่ตาย บางตัวอาจจะเลือดเหลือปิ่มๆ หรือ หรือไอ้บางตัวก็อาจจะตายเลย คิงเราอาจจะตายเลยก็ได้นะครับผม ดังนั้นก่อนที่จะเริ่มอ่ะ ผมจะต้องให้เจ้า อ่าดาร์กชายนะ เปิดก่อนนะ แล้วก็ให้แทงท็อปเปิดโล่อีกทีหนึ่งจริงๆด่านนี้แทงท็อปไม่ต้องเปิดโล่ก็ได้ ให้ดาร์กชายเปิดก่อนอย่างน้อยเพื่อที่ให้มันแชร์ damage นะครับผม โอเคเดี๋ยว ผมขอไปสลับของแป๊บนึงนะครับผม อ่ะโอเคเรามากันต่อนะ ผมจัดของเรียบร้อยแล้วก็คือให้ ให้ฟูบุกินะ เปิดท้ายๆนะ ก็คือตอนนี้ผมได้เปิดที่สี่นะ พอดีว่าทำความเร็วไม่ได้นะ ให้กลายเป็นว่าแทงท็อปนะ เปิดตัวที่ห้านะครับผม คืออย่างน้อยในทีมอ่ะจำเป็นต้องมีของ speed ไว้หนึ่งชิ้นนะ จะ speed แค่ยี่สิบสามสิบก็ได้นะ รู้สึกยี่สิบไม่ชัวร์นะ เอา speed อย่างของฟ้าก็ได้สามสิบ เพราะว่าถ้า speed ต่ำกว่านั้นอ่ะ เราจะได้เปิดหลัง ศัตรูนะครับผม โอเค เดี๋ยวทีมผมก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าโบลอนนะ แต่ว่า ผมอ่ะ จะเก็บตัวที่อยู่หลังคิงไปก่อน เพราะว่าถ้า ใช้ฟูบุกิ ulti ปุ๊บอ่ะ ตัวละครเจ้ากิกกี้ของโบลอสนะมันจะระเบิดนะครับผม แล้วก็จะทำให้ทุกคนได้รับ damage แต่ว่าเจ้าโบลอสมันจะยังไม่ตายนะครับผม เจ้าโบลอสมันจะทำการ ulti ได้อยู่ ดังนั้นคิงอ่ะจะรอดแต่ไอตัวข้างหลังจะไม่รอดนะครับผม ดังนั้นผมเอาตัวอะไรมาก็ได้นะ อย่างตอนนี้ผมก็เอาตัวที่มี passive นะ อย่างเจ้า ราชาน่านฟ้านะครับผม เพื่อเอามาเพิ่มความแรงต่างๆนะครับผม รู้สึกมันจะเพิ่มพวกความแรงเกี่ยวกับพวก damage โอเคครับ <laughs> เมื่อกี้ mem เต็มนะ ก็เลยคลิปอาจจะขาดตอนไปหน่อยนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้ผมก็จะไม่ auto เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้ดาร์กชาย ulti ก่อน
みんなが俺の肉体を見ている。
พอ ulti ปุ๊บนะ มันจะทำการแชร์ damage ให้เพื่อนในแถวเดียวกันนะครับผม อันนี้ผมจะให้ฟูบุกิ ulti ไปเลยนะ ให้ทำการเคลียร์ลูกน้องนะครับผม ปุ้ง ระเบิด เอ้า ระเบิดไม่หมดฮะ เหลืออีกหน่อยหนึ่งไม่ไร แทงท็อปเข้าไป ไถเข้าไป ระเบิดตัวที่สองครับ ตุ้ม เรียบร้อยครับ เอ้า โอเค คิง คิงยังอยู่นะ คิงเลือดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวเนี่ยผมจะทำการฮิวนะ ปื๊ด อ๋อทำไมมันได้น้อยนิดจัง <laughs> ปกติมันจะแรงนะ ทำไมมันฮิวได้น้อยจัง โอเค คราวนี้ผมก็จะยังไม่ทำการเคลียร์นะครับผม ผมก็จะค่อยๆเลี้ยงก่อน เพราะว่า อุ้ย เกือบตาย <laughs> เพื่อจะทำการฮิวอีกรอบนึงนะ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องรีบเคลียร์นะ เราจะฮิวเรื่อยๆ โอเค คราวนี้เลือดคิงเต็มแล้วนะครับผม เราก็จะเข้าสู่ด่านต่อไปนะ อ่ะ ก็จะเป็น เจ้าด้วงนะครับผม โอเค คราวนี้พอด้วงมาเราเอามาได้แล้ว เราก็จะใช้ตัวสมายแมนต่อนะครับผม โอเค รอบนี้สำหรับเจ้าด้วงนะ ผมก็จะยัง ไม่ทำการ ulti นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ถ้า ulti ปุ๊บ คิงมันจะตายไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ โอเค เพราะว่าคิงเลือดเต็มอยู่ ดังนั้นผมจะยังไม่กางโล่นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวให้ดาร์กชายอ่ะทำการ อ่าแชร์ damage อย่างเดียวพอ จริงๆอ่ะ turn แรกอะผมจะยังยังไม่ไม่ไม่เคลียร์นะ ยังจะยังไม่ใช้ฟูบุกิ ulti นะครับผม เพราะว่า เลือดมันยัง เอ้าฟูบุกิเลือดไม่เต็มนี่นะแย่แล้วพลาดนะครับผม กดรีได้ไหมเนี่ย <laughs> รีก็ไม่ได้ แย่แล้ว ผมลืมดูเลือดฟูบุกินะ ถ้า ulti ตอนนี้ฟูบุกิตายแน่ๆครับผม อย่างนี้แทงท็อปก็กางโล่ไม่ทันนะ โอ้ พลาดพลาดพลาด เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน คือจะบอกว่าเจ้าด้วงอ่ะ มันโจมตีแรงอยู่ครับ ulti มัน และคิงมันจะโดนประมาณสองรอบนะ อ้าวทำไมโดนรอบเดียว โอเค งั้นยังพอไหวครับ คราวนี้ผมก็จะฮิวเจ้าปูบุกิก่อนนะ แล้วก็ยังไม่ทำการโจมตีนะครับผม เรายังเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน โอเค ทางท็อปได้สร้างโล่นะ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเราจะฮิวนะครับผม เราจะฮิวคิงแล้วก็จะทำการ ปิดชีพนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนจะ ulti นะ เราต้องอย่าลืมนะครับผมว่าดักชายใน turn ที่สาม เราจะต้อง ulti เพราะว่า passive ที่แชร์ damage มันมันหมดไปนะครับผม เพราะอ่ามันจะอยู่ได้แค่สอง turn นะ โอเค เราทำการติเพื่อเคลียร์นะครับผม ตุ้งระเบิดกลับมา โอ้ เห็นไหมว่าตัวละครเราเกือบตายเลยนะครับผม เหลือเลือดอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ โอเค คิงเราเหลือเลือดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะ เราจะไปต่อนะ โอเค ด่านสุดท้ายอ่ะโกเคสึจะเตะแรงมากๆ ดังนั้นเราจะยังไม่เคลียร์นะครับผม เราจะต้องสร้างโลกก่อน รู้สึกว่า ulti ทีเดียวมันจะยังไม่ตายนะ รู้สึกว่าถ้ามันอติมามันจะโดน โดนข้างหลังด้วยเดี๋ยวผมฮิวสมายแมนก่อนแล้วกัน แล้วก็ ดาร์กชาย ยังไม่ต้องแชร์เพราะว่ารู้สึกว่าเราสร้างโล่ ใช้โล่แทงท็อปพอพอจะกันได้อยู่นะครับผม <coughs> โอเคตานู้นทางฝั่งปีศาจโจมตีนะ โอเคเห็นไหมครับว่าโล่แทงท็อปเอาอยู่นะครับผมแต่จริงๆก็แล้วแต่จะอ่าแล้วแต่เซิร์ฟนะครับผม โอเครอบนี้มาผมจะทำการฮิลสมายแมนนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่าคิงมันจะได้ฮิลด้วยหรือเปล่านะ ปึ้ง อ่ะเห็นไหมคิงได้เลือดด้วยนะครับผม โอเคคราวนี้ผมจะมาวัดดวงนะ วัดดวงด้วยการ ulti ผมคุ้นๆว่าฝั่งนู้นน่ะ ไอตัวกิกกี้คลีกามันจะระเบิดได้นะ
俺の肉体を見ている。
ดังนั้นเดี๋ยวผมทำการแชร์ damage ก่อน โอเคแล้วก็ ยังผมจะยังไม่เคลียร์อีกาทั้งหมดนะไอตัวใหญ่นะผมจะจัดการเจ้าแค่โกเคสึอย่างเดียวก่อนนะ ผมไม่ชัวร์ว่ากิกกี้มันจะระเบิดหรือเปล่านะ เอ้าผมไม่ตายเว้ย <laughs> ไม่เป็นไรเราเลี้ยงได้
見くびるなよ。
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแรงไปแล้ว ไม่เป็นไรเรายังไหวนะครับผมเพราะว่า ดอกเตอร์จีนัสยังฮิวได้แรงอยู่นะ ผมไม่ชัวร์มันเต็มหรือเปล่าเนี่ย แต่ทำไมโกเคสึเลือดเต็ม <laughs> ชักชักไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะระเบิดหรือเปล่านะไม่ไรก็คือประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลอง ulti ไปเลยแล้วกัน โอ้ย นันกิกกี้ระเบิดนะครับผม อันนี้คือผมพลาดนะ <laughs> แย่ละเพราะว่าแทงท็อปไม่ทันได้ ulti นะครับผม แต่ต้องมาวัดดวงอีกทีนึงว่าถ้าเราฮิวอะ ฮิวแล้วว่าคิงมันจะได้เลือดเท่าไหร่นะ โอ้ยไม่เต็มนะ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
อือหือ หวังว่าอย่าเพิ่งตายนะ เอื้อตายไปแล้ว <laughs> โอเคก็ <laughs> ไม่สำเร็จนะครับผมคือจริงๆเนี่ยแทงท็อปต้องยังไม่ตายนะผมพลาดไปหน่อยนึง อ่ะมันก็ประมาณนี้นะก็คือจริงๆอ่ะเพื่อนๆต้องเลี้ยงเอาไว้อ่ะคือที่ผมผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าผมให้แทงท็อปมาเปิดโล่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำการฮิลไปเรื่อยๆก่อนนะ คือโล่ไอตัวการเตะโกเคสึมันทะลุโล่ก็จริงอ่ะแต่ว่าดรจีนัสอ่ะมันฮิลทันนะครับผม โอเคก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะรู้สึกดรจีนัสรู้สึกต้องใช้ของอ่าของโจมตีนะครับผมมันถึงจะฮิลแรงนะ รู้สึกว่าผมใส่เลือดให้มันอยู่ไงเลือดมันเลยเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย <laughs> แล้วมันไม่ค่อยโดนโจมตีด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะ มันก็จะอย่างน้อยมันก็ผ่านได้นะ ถึงจะถ้าเพื่อนๆไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยผ่านเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับของรางวัลครบนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่กำลังดำเนิน แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะ ก็ขออภัยสำหรับเสียงผมด้วยแล้วกัน <coughs> โอ้ย โอ้ย พูดเยอะๆแล้วไอนะครับผม อ่ะ แล้วก็วันนี้นะ วันนี้นะ วันนี้มีเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน โอเค ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะ ผมมี ไอ ดี มาแจกเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก็จะมี ไอ ดี ละอ่อนศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็จะมีตัวละครตามนี้เลยนะ มีเจ้าแฟลชประกายแสงในตู้ตัวดำนะครับผม ส่วน อ่า ตู้ตัวแดงนี่ก็จะได้แทงท็อปมานะ <laughs> แล้วก็ไอตัวโซนิกก็จะได้จากเจ้าตู้ตัวดำเหมือนกันนะ เพราะว่าผมสุ่มไอตัวแฟลชประกายแสงไปสองรอบนะครับผม อันนี้ก็เป็น อ่า ไอ ดี ละอ่อนศูนย์หนึ่งนะ ไอ ดี ไอ ดี นี้ก็จะมีอาวุธ อาวุธทองนะ ไม่เกลือนะครับผม ก็จะเป็นโจมตีนะ แต่ว่า อ่า ออฟรอนจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ก็พอได้ พอได้ อีก ไอ ดี หนึ่งนะ ไอ ดี ที่สองก็จะเป็นละอ่อนศูนย์สองนะครับผม ก็ตัวละครตามนี้เลยนะ เปิดแฟลชไปสองรอบเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีตัวตัวดำนะ เอ้ย ตัวแดงการันตีก็จะเป็นตัวดาร์กชายนะครับผม ส่วนเจ้าเกริวนี่ก็ได้จากตู้ตัวดำนะครับผม ก็เลทออกรู้สึกมันออกง่ายไปไหมเนี่ย <laughs> สุ่มผม ผมทำการสุ่มแค่สอง ไอ ดี นะ เห็นไหมละอ่อนศูนย์หนึ่งละอ่อนศูนย์สอง อ่า ผมใช้มือถือสอง สองเครื่องเล่นเนี่ย คือได้ทั้งสอง ไอ ดี เลย รู้สึกว่ามันจะปรับเรทหรือยังไงผมก็ไม่ชัวร์นะครับผม ก็เดี๋ยวส่วนสำหรับวิธีการเล่นนะ คราวนี้ อ่า ให้เอาเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ดีแล้วกัน อ่า ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันว่า อ่า เมื่อกี้ที่ผมทำการทดลองผ่านไอ้เจ้าด่านทดสอบความกล้าของเจ้า เจ้าคิงอ่ะ เมื่อกี้คิงผมอ่ะผ่านไปด้วยเลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกัน เอาไว้ให้เพื่อนๆที่ ที่ดูคลิปแล้ว แล้วดูว่าคิงอ่ะมันได้เลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ตอน ตอนที่ผมทำการทดลองเล่นให้ดูนะครับผม ว่าผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะ เพื่อนๆที่ ที่ เดี๋ยวผมจะแจกสอง ไอ ดี แล้วกัน เพื่อนๆที่ตอบก่อน ผมก็จะ จะทำการสุ่มให้ก่อน ก็คือว่า คนที่ตอบได้คนแรกอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มละออนศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองก่อน ผมก็จะทำการจับวงล้อเหมือนเดิมแหละ แล้วก็สุ่มแจกไปก่อน แล้วก็ที่เหลืออีก ไอ ดี หนึ่งนะ ผมก็จะทำการรวบรวมเพื่อนๆที่ตอบถูก แล้วก็ทำการสุ่มรายชื่อเพื่อนๆนะครับผม อีกทีหนึ่งก็จะเป็นแจก ไอ ดี ที่สองนะ เป็นกิจกรรมขำๆนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมี ไอ ดี เล่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะคอมเมนต์พูดคุยกันเรื่องอื่นก็ได้นะครับผม ก็เอา ไอ ดี ไปให้แชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่มี ไอ ดี เล่นนะ สำหรับ อ่า เพื่อนๆหรือน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสได้รีตัวละครหาในในวันนี้นะครับผม ก็มารับ ไอ ดี นี้ไปเล่นต่อ ผมมองว่ายังเล่นได้นะ มันก็ไม่ได้เกลืออะไรมากมายนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ค่อยเอาเพชรไปซื้อตัวดำไปสุ่มเจ้าโกเคสึเล่นก็ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ อ่าสวัสดีครับผม